A
I.
อาบน้ำก่อนนะ อาบน้ำก่อน
Number one.
Number one.
Two for you.
For you.
Wow. Number
อาบน้ำก่อน
แล้วปลายฟ้าจะไปอาบน้ำได้หรือยังคะ
คุณแม่อาบน้ำให้หวาอยู่
แล้วปลายฟ้าไม่อาบเหรอ
คุณแม่อาบน้ำให้หวาอยู่
คุณแม่อาบน้ำให้ภูผาอยู่ แล้วคุณแม่จะอาบไหมคะ
ไม่อาบ
ทำไมคุณแม่ไม่อาบอ่ะ
คุณแม่อาบให้คุณผาอยู่
แล้วก็รูปดาวค่ะ รูปหัวใจ ก็มีนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ เมื่อปั้นเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็เอาสไลม์ของเราเนี่ย
นี่ไง
ไปยังคะ อาบน้ำยังคะ
ยังไม่ไป
ทำไมไม่ไปคะ หืมมาได้เวลาอาบน้ำแล้วนะคะคุณ
คุณแม่อาบน้ำไม่ไหวอยู่
คุณแม่อาบน้ำที่ไหนล่ะเนี่ย หืม แม่อาบน้ำป้าป้าบอ เอาก็ เอาป้าป้าเด็กดื้อกันไหม
สีแดงหมายถึงชาติเอกราชอธิปไตย คุณแม่อาบน้ำไม่ไหว
ของเราเอาเลือดเอาเนื้อเข้าแลกไว้
สีขาวหมายถึงศาสนาเครื่องบูชายึดเหนี่ยวจิตใจ
อยู่ใต้ร่มธงชาติไทยศาสนาใดคนไทยเหมือนกัน
A, you're an apple, B, a banana, C, you're a cat, and D, downward dog.
ไปค่ะไฟฟ้าอาบน้ำ
You're an egg,
ไฟฟ้าหนึ่ง
is a forward bend.
ไฟฟ้าสอง
E
จะไปได้ยัง
feels good.
ไม่ไปนอนกับตุ๊กแกนะวันเนี้ย
Roll up, say
โอเคไหม
J, J is a jump and K is a kick. L is a lion.
บอกน้องไปอาบน้ำเร็ว
Day. O is an ostrich head in the hole.
โอ้
P is the time to pick your post.
ไม่มีใครให้ความร่วมมือเลย
Q
ว่าอาบน้ำให้หวะ
R sneak with me.
อืม